นี่นะครับผมก็ต่อจาก EP 1เนาะ เรื่องปั๊มนี่แหละนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะแนวนะครับ แนะนำ ว่าปั๊มนะตัวนี้บางบ้านเจอปัญหาปั๊มไหม้ดุเพราะหยังเพราะน้ำ จากถัง พักน้ำดิบจากประปามันเบิดแล้วก็ปั๊มตัวนี้ทำงานนะครับปั๊มทำงานตลอดนะครับ ถ้า ไม่มีน้ำปั๊มตัวนี้จะไม่ตัดนะเพราะมันจะแรงส่งมาแล้วก็แรงอัดมาให้ ลมอัดนี่นะตัวนี้มีลมนะครับเป็นถังลมนะพอน้ำดันมาปุ๊บมันก็จะมาปิด สวิตช์ตัวนี้เขาเรียก ไอตัวสวิตช์มันนั่นแหละมันจะมี ไอตัวลมดันมาให้ปิดสวิตช์นะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอย่างเอาไงคือสวิตช์แหละนี่เป็นหลักการให้ใส่นะครับ ก็คือผมจะ ก็ผลมาสืบเนื่องจากกันแหละท่อน้อยนั่นแหละบางทีน้ำประปา ของ หลวงนะครับเขาไหลมามันเป็นท่อน้อยเนาะมาตรฐานเขาก็คือ4 หุน 6 หุนนั่นแหละเข้าบ้านเพราะอะไรเพราะ ทางการประปาน่ะเขาลดเพื่อที่จะให้เพียงพอในแต่ละหมู่บ้านในแต่อำเภอจังหวัด แต่ในเมืองใหญ่ๆน้ำมันก็แรงนะครับน้ำก็แรงนะแรงดันสูงแต่ว่าตามหมู่บ้านหรือว่าตามบางอำเภอจังหวัดก็จะเกิดปัญหาคือน้ำบ่พอใช้ ขณะเขาลดท่อเล็กแล้วนะให้เพียงพอต่อประชาชนประชากร ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านพอลดมาเป็น4 หุนหรือ6 หุนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไหลซ่าในแต่ละหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นไปได้นะครับสร้างบ้านใหม่หรือว่าท่านใดรื้อใดให้เป็นนิ้วหนึ่งนะครับต่อเป็นนิ้วหนึ่งในบ้านน่ะแค่น้ำประปามาบ่ต้องผ่าน ตัวปั๊มออโต้นะครับน้ำอุ่นของท่านก็จะแห้งจะไหลพร้อม นะที่บอกไปน้ำอุ่นถ้าแรงดันน้ำบ่พอบ่สามารถเปิดสวิตช์ให้เครื่องน้ำอุ่นทำงานได้นะครับมันจะบ่ร้อนเลยนะครับนะ เพราะนั้นคือแก้ปัญหาเพราะว่าปั๊ม อันนี้ผมก็มาแก้ปัญหาอาจจะเป็นคลิปที่ลงให้ท่านท่านอาจจะบ่เคยได้ยินเนาะแก้ปัญหาตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามช่องนะครับช่องใหม่ก็คือ คิดได้ทำเป็น Channel นะครับผมก็คือช่องนี้นะครับมันจะเป็นช่องขายของบางที่ไปโดนแบนหลายเพราะฉะนั้นในคลิปผมอาจจะมีคลิปกันแบนไว้เพราะว่าบางทีไปพาดพิง ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เราพูดไปเขาก็จะแบนเนาะ ช่องนั้นมันจะเป็นคิดได้ทำเป็นผมจะสอนทุกอย่างเลยตามประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มาเนาะเอาที่ประสบการณ์เรียนรู้มานะครับ เอาเท่าที่รู้นะครับก็จะไป ให้ความรู้นะครับ ตามที่เฮ็ดมาตามที่มันได้ผลสำเร็จนะครับ ว่ามันเฮ็ดไปได้ เพราะว่าคันท่อน้อยมันสิ น้ำสิไหลช้าบางทีเฮาใส่น้ำหลายกว่าที่น้ำถังที่เฮามีอันนี้ก็คือมาแก้ปัญหานะครับนี่เป็นปั๊มนี่ครับผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่คือจับนี่มันบ่ดูดนะแต่ว่าเบิ่งคลิปยังบ่ทันจบอย่าไปเฮ็ดนะครับนี่คือปั๊มเปิดได้ทำงานได้นี่ นี่ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันจะเปิดทำงานตลอดเพราะอันนี้มีน้ำมันทำงานได้นะครับนี่มันก็จะจับได้นี่จับได้เบิดนี่ นะครับนี่ นะครับเราจะเอาเส้นไหนไปทำนะครับอันนี้มันบ่มีไฟนะครับผมจะวัดให้เบิ่งเพราะฉะนั้นควรใส่เบรกเกอร์นะครับตัดปั๊บ ปึ๊บมันก็จะหยุด นี่ครับนี่ไฟแตกวับเลยนี่ครับ อาจจะมาแนะนำเพราะว่านี่ผมก็คือแก้ปัญหาเพราะว่าบางที่ลูกไปเปิดน้ำไว้แล้ว น้ำในถังน่ะมันบ่มีนะครับน้ำในถังบ่มีแล้วปั๊มมันทำงานตลอดมันบ่หยุดมันขาดน้ำขาดไป4เที่ยมันก็บ่ได้เสีย นะครับแต่ว่าปั๊มมันสิดังเลยเหมือนลูกโป่งลูกปืนมันฮ้อนหรือมันหลวมมันหยังนะปั๊มถามว่าปั๊ม มันก็ อาจทนระดับหนึ่งนะครับปั๊มตามท้องตลาดทั่วไปมันก็ทนระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าน้ำปัญหาน้ำก็คือน้ำแห้งน้ำขาดปั๊มใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มาแก้ไขนี่ครับ ผมใส่ลูกลอยเนาะ ใช้ลูกลอย เพื่อที่จะเวลาน้ำในถังมันแห้งแล้วก็ตัดสวิตช์อันนี้เขาอาจจะเป็นลูกลอยทั่วไปถังทั่วไปน่ะ บางที่สวิตช์ลูกลอยทั่วไปนะเขาใส่แค่เป็นปั๊ม submerse ปั๊มอย่างคือสูบถังเต็มถังแล้วก็ตัดแต่ว่าผมเอามาใส่ในหลักการให้คือ ถ้าน้ำแห้งในถังน้ำดิบเฮาน่ะ ปั๊มมันจะหยุดการทำงานตามที่เฮาตั้งไว้ตั้งลูกลอยไว้นะครับนะตามที่เฮาตั้งไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะต่อสายไปใดนะครับเฮาเอาสายนิวตันนี่เห็นไหมนิวตันมันจะไม่มีไฟมันแค่ให้ ครบวงจรถึงทำงานนะครับเพราะฉะนั้นควรใส่เบรกเกอร์เดี๋ยวเขามาว่าทีหลังนะว่าผมจะใส่ไปใด คือหนึ่งมันลดในการประหยัดไฟเพราะผมใส่โซล่าเซลล์ทั้งบ้านเลยนะครับถ้าปั๊มมันทำงานบ่ตัดนะครับมันก็หนึ่งเปลืองไฟสองมีผลต่อปั๊มใหม่ปั๊มหยังนะครับตอนลูกค้าก็โทรมานะครับปั๊มตัวเดิมนั้นบ่ได้ใหม่นะน้ำขาดไป4ที5เทีย มันทำงานได้นะ นี่ นะครับ นี่ ผมเจียไปเบิ่งนะครับ มันดังเลยคือลูกปืนมันดังนี่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปเลยนี่เห็นไหมครับถ้าบ่มีน้ำมันบ่ตัดนะนี่มันทำงานตลอดนะถ้าไม่มีน้ำส่งไปหา เซ็นเซอร์ถังลมดันตัดสวิตช์ตัดมันบ่ตัดนะเห็นไหมครับถ้าไม่มีน้ำเนี่ย ดังจนใหม่จนพังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาแก้ปัญหา นะครับแก้ปัญหาของ ไอตัว น้ำไม่มีแล้วก็ตัดนะครับน้ำไม่มี มันจะตัดมันจะ น้ำมันจะตัดอัตโนมัติเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ใส่ลูกลอยแต่ว่าใส่ไปที่ มันจะมี NO กับ NC นะลูกลอยบางตัวมันจะมีให้เลือกปกติเปิดปกติปิดนั่นแหละ นะครับ NO ก็คือปกติเปิด NC ก็คือปกติปิดก็คือโค้ดนั่นแหละนะครับ นี่ใส่ลูกลอย มันจะมีเดี๋ยวให้เบิ่งตัวอย่างเนาะ แต่ต่อไปหาปั๊มอีกทีนึงถ้าน้ำตัวนี้มันปกติแล้วเขาจะให้น้ำเต็มถังนะครับแม่นบ่ครับ มันก็จะตัดการทำงานแต่อันนี้พอน้ำแห้งถัง มันจะ ตัดการทำงานน้ำแห้งถังจะตัดการทำงานมันก็จะไม่จ่ายไฟไปให้ ไม่จ่ายสวิตช์เหมือนสวิตช์นะครับเหมือนสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้มันสวิตช์ปิดเปิดบ่จ่ายไฟไปหาปั๊มออโต้นะครับมันจะเช็ค ครับก็หลักการก็คือง่ายๆว่าป้องกันครับท่านอาจจะบ่เคยได้ยินได้ฟังมา อันนี้ก็คือเป็นแนวไปแก้ไขปัญหาได้นะครับ ว่า ถ้า มันปั๊มมันบ่ ตัดบ่หยังละน้ำมันแห้งอ่ะมันสิเกิดปัญหาปั๊มไหม้ได้ หรือปั๊มสิพังนะครับ ผม พอผมใส่โซล่าเซลล์นะครับใส่โซล่าเซลล์แล้วก็ เพื่อประหยัดแบตในตอนกลางคืนบางที มันทำงานโดยใช้เหตุโดยเปล่าประโยชน์เห็นไหมกลางคืนมันก็ใส่หลายนะครับนี่ แม่นเบิดเลย นะครับ ลงคลิปไปให้หลายรอบแล้วเบิ่งในโซล่าเซลล์เนาะในบ้านก็ไปเบิ่งคลิปเอานั่นล่ะชุดแบบที่เพิ่นติดให้อันนี้ก็คือเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับก็จะมาให้เบิ่ง ในการแก้ไขปัญหาปั๊มนะครับท่านอาจจะบ่เคยได้ยินได้ฟังก็มาเบิ่งคลิปนี้แล้วไปกด ติดตามเบิ่งความรู้นะครับใหม่ๆ คลิปนั้นมันสิบ่มี การขายของมันจะมีแต่ สอนนะครับเรื่องระบบต่างๆนานาเพราะว่าถ้าเราทำช่องไหนมีชื่ออะไรก็ทำให้ตรง กับช่องนะครับมันสิบ่โดนแบนโดนหยังนะครับเพราะฉะนั้นนี่สายที่เราเอามาก็คือเป็นสาย เขาเรียกว่า neutral นะครับ neutral นั่นแหละนี่มันจะไม่มีไฟเนาะนี่ นะบ่มีไฟมานะครับนี่สามารถตอนนี้เสียบไฟอยู่นะเปิดได้ นี่เปิดปั๊มเปิดน้ำได้ สวิตช์การทำงานจะไม่มีไฟมาเลยเห็นไหมครับ นี่ มันจะปลอดภัย แต่ว่าสมควรใส่เบรกเกอร์ไว้เพราะอะไรบ่ว่าได้ให้ซับนะครับไปจับได้นี่นี่ครับจับได้เลยนี่ นี่จับได้เลยนะครับจับได้นี่จับเลยนะ แต่อย่าไปลองครับเพราะว่า ให้มันถูกขั้วถูกสายนะครับไปทำ ลูกลอยอะไรก็ได้นะครับนี่คือปัญหาหนึ่ง นะครับสับสาย ต้องเฮ็ดเบรกเกอร์นะครับแต่นี่ผมก็สิแก้ไขใส่เบรกเกอร์เพราะคนบ่ฮู้คนในบ้านบ่รู้เดี๋ยวมาสับมันอันตรายนะครับนี่บ่มีไฟ สาย neutral นั่นแหละ neutral นั่นแหละนี่เห็นไหมครับ นะเห็นไหม นี่จับได้ ปิดการทำงาน น้ำก็จะตัด แต่ไฟก็ยังมาเลี้ยงนะนี่ จับได้เห็นไหมถ้าเราผิดขั้วนี่จับไม่ได้นะนี่คือมันมีลายกับ neutral ถ้าเราสับปลั๊กปั๊บ พอเบิ่งคลิปผมให้จบค่อยไปเฮ็ดจะไปลองเลียนแบบนี้คือตามผู้เชี่ยวชาญต่างหากนี่จับบ่ได้มันจะมีไฟนะขณะปิดนะ เนี่ย เห็นไฟไหมครับเนี่ยนี่นะ นี่ เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชให้เบิ่งเห็นชัดเจน นี่เนาะนี่เห็นไหมไฟมานะครับนี่ จับไม่ได้นะ นี่ ขณะปิดนะไฟมานะนี่ นะครับ นี่คือเอาสาย neutral นะครับเพื่อจับแต่ถ้าเรา กลับปลั๊กขึ้นจังซี่ เส้นหนึ่งมันก็สิบ่มีไฟเราเลือกเอาใช้เอาเส้นที่เป็น neutral เห็นไหมครับจะบ่มีไฟ นี่นะนี่ บ่มีไฟนี่ครับ มันปลอดภัยก็คือไปน้ำหนักสิปลอดนี่จับได้เห็นไหมครับทำงานได้เรื่องสวิตช์ นี่ นี่ น้ำไหลเห็นไหม นี่ บ่มีไฟมาเห็นไหมครับจับได้นี่ นี่ แนะนำกันนะครับ ไปเฮ็ดแก้ไขนะครับ ถ้าถังน้ำดิบบ่มีน้ำมันสิตัดอัตโนมัติเพราะมันมีลูกลอย เราไปเลือกที่ NONC เจมานี่มาดึงอันนี้ให้หน่อยเร็ว นี่มาดู เลือกเอาลูกลอยที่มันมี แบบดีๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง ตัวนี้ก็ประมาณ300-400นี่ มันจะมีหัวล็อกมา มันจะมีมาดึงอันนี้ออก จะมี NONC เราสามารถกำหนดได้ว่าให้มันถึงระดับใดปั๊มตัดบ่ตัดนี่ มีลูกลอยมัดนะครับให้เบิ่งกลัวๆมันจะมี NONC ปกติก็จะใช้ ปกติเปิดนี่ NO นะครับ อันนี้ NC ปกติปิดนะครับ แล้วก็ใส่ถ้ามันเต็มถังมันก็สิ ถ้าน้ำมันเต็มถังมันดีจังซี่มันก็เปิดนี่ปกติเปิด เนาะแล้วก็เลือกใส่เอาวัดเอา มันจะมีลูกลอยให้เรามัดอยู่ นี่ ครับ นี่มันเป็นตัวลอยน้ำมันสิถ่วงน้ำหนักถ้ามันน้ำมันแห้งถังมันสิจมลง มันก็สิปิดสวิตช์นะเราเลือกเอาที่มันปิดวัดแล้วมันเป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์ไฟนะครับธรรมดานะครับ ก็คือต่อมาเส้นเดียวแต่ทำเป็นสองเส้นก็คือ ตัดผ่านเป็นสะพานไฟเอาไง ครับเพราะฉะนั้นก็คือ นี่เป็น <coughs> หลักการที่ save ปั๊มนะครับ แล้วก็ save ไฟพร้อมครับเพราะ โซลาร์เซลล์มันก็ประหยัดไฟบ่ให้ปั๊มทำงานโดยใช้เหตุ แต่ที่หลักๆคือ เมนจากการประปามาที่เขาลดท่อให้มันเพียงพอจ่ายประชาชนในแต่ละหมู่บ้านเขาต้องลดเป็น4หุ่น6หุ่นเพราะฉะนั้นเขาเฮ็ดของผมนี่ใส่โซลาร์เซลล์นะใส่ยิงมาในบ้าน มันจะมีอยู่ลานจอดรถมีปั๊มบาดาลสูบมาบ่ได้ใส่น้ำประปานะครับ แต่ในบ้านนี่ก็คือท่อเดิมตั้งแต่โบราณโบราณแหละ เราเดินมาก็คือเป็นท่อประปาในบ้านเป็น4หุ่นนะครับ เวลาเราเปิดก๊อกเปิดหยัง เครื่องซักผงซักผ้าท่อมันน้อยแล้วปั๊มมันก็ทำงานโดนทำนี่นะ จังน้ำองน้ำอุ่นพวกนี้นะ มันกับปั๊มก็ทำงานโดนเพราะว่าท่อน้อย อาบโพสิแล้วแม่นบ่ครับ ถ้าเป็นท่อใหญ่ก็ประหยัดขึ้นนั่นแหละถ้าท่านสร้างบ้านใหม่และคิดอยากให้น้ำแห้งๆก็คือ ไปเดินท่อนิ้วหนึงเข้าไปในบ้านเลยแล้วค่อยไปลดก๊อกลดหยังเอา แต่อย่าไปบอกการประปาในบ้านนะว่า ในบ้านเป็นนิ้วเขาสิบ่ติดหม้อให้ท่านมาใส่น้ำหลายแต่ส่วนมากก็บ่มีปัญหาครับแล้วแต่เฮาเดินอยู่แล้ว อันนี้คือ มันเป็นความเชื่อแล้วสร้างบ้านเขาสร้างมาก็มีแต่4หุ่น6หุ่นบ่มันเป็นความเชื่อเขามาตั้งแต่ดั้งเดิมเดินในบ้าน จริง ๆ แล้วนะคือบ้านผมสิสร้างหลังใหม่นี่ก็คือ ผมสิเดินนิ้วหนึ่งเบิดเลยนะครับ มันหนึ่ง ประหยัด พลังงานไฟนะครับสอง คือน้ำแห้ง ในบ้านนะครับแทบบ่ได้ใช้ปั๊ม ออโต้ดันส่งก็ได้นะครับ นี่ก็คือ ให้ไปพิจารณาเอาเนาะ ก็ไปเบิ่งความรู้หลาย ๆ อย่างนะครับ ในช่อง คิดได้ทำเป็น Channel นะครับของผมเพราะว่าช่อง นี่ก็ ช่องหนึ่งก็คือมันจะลงความ เกี่ยวกับ ขายสินค้านะครับ บางทีเราไปบอกยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้บางทีไปพาดพิงแนะนำไปพาดพิงเนี่ยกับแบรนด์เฮานะครับ เพราะว่าทำช่องทำชื่อช่องให้มันตรงกับคลิปที่เราลงนะครับ คิดได้ทำเป็นมันสามารถมีความรู้ทุกอย่างเลยว่าสิเป็นระบบอิหยังที่ ทำมาแล้วมีประโยชน์นะครับ ผมสิมาลงให้เบิ่งนะครับ ก็ไปเบิ่งเอา ไปกดติดตามไว้นะครับ สิมีคลิปที่เป็นประโยชน์ให้ท่านนะครับ เรียนรู้ตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่พวกอินเวอร์เตอร์ ตั้งแต่การทำแอร์ เดี๋ยวสิติดตาม มันจะมีแอร์เฮ็ดแบบแอร์ทั่วไปเลย เฮ็ดเป็นแอร์โซล่าเซลล์ได้ โดยประหยัดกินไฟนิดเดียวนะครับนะ กดติดตาม ขอขอบคุณ